อ่ะ มีใครกำลังทำพิธีอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย โอ้ยมังกรมา <laughs> เราก็ว่า มันทำพิธีเรียกมังกรมาเหรอ เฮ้ยลุยเลยอย่างงี้ ขอเวทมนต์กันไฟก่อนละ ผิดอันอันนี้อันนี้ มังกรฟ้าอากืนนะครับ หลบไปด้านหลัง ฟันขาไม่โดน ไม่โดนว่ะ เจอมังกรเสื่อมสลายไป เฮ้ยมันพ่นไฟมานะหลบหลบหลบ โดนไหมไม่โดน <laughs> โอเคไปได้ มาอีกน็อตหนึ่งแล้วเหรอ จริงๆน่าจะขี่ม้าจะไหวปุ๊บปุ๊บ ตัดขาเหยียบโอ้โหโดนจังๆนะครับ ลุกขึ้นมาสิบอย อย่าไปยอมโอ้โหสะบัดหาง ยังกันไฟอยู่ปะเนี่ย กันไฟโอ้โหพ่นไฟไปอีกโอ้ยโดนไปอีกหนึ่งยกนะครับ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น กินเติมเลือดก่อน มันขี่ม้าสู้แล้วอย่างเงี้ยมันวิ่งตามไม่ทันอ่ะ วิ่งหลบไฟไม่ทัน สู้สู้เขาสู้เขา นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ไอ้มังกรบ้า เออลงมาทำไม ลงมาจากม้าเฉยเลย เอ้ยชา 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 มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไม่มาแล้วไปนู่นแล้ว ขี่มังกรหนีดิวะ ขี่ม้าหนี เออหลบหลังหลบหลังหิน เฮ้ยหลบหลังหินได้ปะไม่ได้เว้ยต้นไม้หักเลย เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย ไม่แน่เฮ้ย นี่แน่ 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 โอ้โหเจอฟาดหางเข้าไปนะครับ ฟันหัวนี่แน่ นี่แน่ นี่ขี่ม้าสู้ง่ายดีว่ะ แกจะตายแล้วจะหนีไปไหนอย่าหนีนะเว้ย ฟันหน่อยดิไม่มีแรงฟันอีกเออ นี่แน่ นี่แน่ตัดจูเลยนี่แน่ตัดจูมังกร โดนทำหมันซะ เรียบร้อย <laughs> โอ้โห ได้หัวใจมังกรมานะครับ
อย่าลืมกดติดตามช่อง chocopop ทั้งสองช่องทางเลยนะครับ